ไปกินชาบูบุฟเฟ่กันค่ะที่ลาสเวกัสค่ะ
โต๊ะมันเล็ก
โต๊ะมันเล็กไม่พอแล้วเราอ่ะมากันเองมามากันเองเราไม่มีตากล้องนะคะไม่เหมือนอยู่ไทยอยู่ไทยตากล้องก็คือแฟนที่นี่นะคะ ดูดิเนื้อคือแบบสีสวยมาก ซอสบูโกกิที่เนี่ยอร่อยสุดแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะกลับมาพบแท็บแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะไปกินชาบูบุฟเฟ่กันค่ะที่ลาสเวกัสค่ะคือขณะนี้นะคะก็คืออากาศร้อนมากๆนะคะทุกคนอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าองศาเลยแต่เราหิวเราก็เลยต้องไปกินค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะมีอะไรกินบ้างจ้า นี่นะคะร้านที่เราจะกินกันในวันนี้ก่อนเข้าร้านนะคะก็จะมาบอกราคาราคาอยู่ที่คนละยี่สิบเหรียญนะทุกคนก็ถือว่าถูกมากๆเลยยี่สิบเหรียญเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคุณนบหกร้อยเนาะ
หกร้อยหกสิบ
เออแต่ว่าอันเนี้ยมีทั้งซูชิเนื้อวากิวซาชิมิ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดมีทุกอย่างเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะกินอะไรกันบ้างค่ะ เมนูที่เรามีกันในวันนี้นะคะมี Angus brisket beef belly นะคะ bottom round นะคะแล้วก็มีนาเบะเนื้อวากิวก็มีเดี๋ยวต้องกินวากิวนะแล้วก็มี side dish อีกหน้าหนึ่งนะคะเขาจะมีทั้ง appetizer สลัดแล้วก็มีซูชิทุกคนซูชิคือเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเทมปุระ roll นะคะซึ่งแบบอันเนี้ยก็คือเยอะมากเลยนะคะดูเมนูนะคะก็เป็นโต๊ะเครื่องเคียงนะคะแล้วก็ผักที่เขามีเนาะวันนี้จะ healthy เหรอ
ใช่ค่ะ อยากกินผักชีมาก
โรยหน้า เห็ดก็คือมีหลากหลายมากคุณนบก็คือรับบทตักสุดฤทธิ์เดี๋ยวเราจะมาช่วยคุณนบตักกันนะฮะเออ นี่นะคะก็คือใส่ไปแล้วนะคะทั้งผักทั้งเห็ดทุกอย่างแต่หม้อไม่เดือดน้ำจิ้มที่เขามีนะคะก็จะมีเริ่มตั้งแต่นี่นะคะโชยุที่เราจะต้องกินกับซูชิที่เราสั่งมาเนาะแล้วก็เป็นซอสอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เคยกินมาก่อนเป็นพอนสึนะคะแล้วก็ซอสบูโกกิก็คือซอสเค็มๆนะคะแล้วก็เป็นซอสเหมือนซอสงานะคะอันนี้ซึ่งอันเนี้ยพี่วินกับพี่บิ๊กอาจจะชอบแต่แทบอะเฉยๆ มุมกล้องก็จะแปลกอีกแล้วนะครับ
กล้องกู
นี่นะคะซูชิ อร่อย
รอน้ำเดือดก็คืออิ่มฟิลดีก่อนใช่ไหม
Yellowtail
อ๋อเออ
ระหว่างรอน้ำเดือดก็คือกินซูชิวนไปนะคะ
นี่คือ Yellowtail ยูสุของ ร้านใหญ่
จริงข้าวแบบเล็กแล้วก็เนื้อใหญ่
แต่ Yellowtail ยู อืม อร่อยมาก
Special menu นะคะ คล้ายๆกระทงทอง แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะให้ดู
ก็เป็นปูอัดแบบ
ใช่
สับๆเล็กๆแล้วก็ใส่ซอส
ใส่มายองเนส แล้วก็ใส่ spicy mayo คล้ายๆกระทงทอง
อร่อยนะอร่อย
อร่อยดีนะ แล้วก็คือกินอันนี้ก็คืออิ่มแล้วนะ กินไปเรื่อยๆเนี่ยอิ่มแล้ว ยังไม่ได้กินเลย พี่วินบอกว่าให้เราลองอันนี้ค่ะ ดู อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูที่อันเมื่อกี้รสชาติเหมือนขนมปังหน้าหมู นี่นะคะคุณนพเขาตั้งกล้องนะ เดี๋ยวฟุตกินของคุณนพอ่ะจะค่อยไปขอนะ <laughs> คือต้องเข้าใจนะที่มุมมันแปลกๆเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
โตมันเล็ก
โต๊ะมันเล็กไม่พอแล้วเราอ่ะ มากันเองมามากันเองเราไม่มีตากล้องนะคะไม่เหมือนอยู่ไทย อยู่ไทยตากล้องก็คือแฟนมาสุกแล้วค่ะ
โดนเยอะไปอีกนะมึง
อันนี้คือเนื้อเขาหมักมาแล้ว
พอเดือดแล้วก็เดือดเลยเนาะนะ
เราก็คือลงไปเลยค่ะทั้งชิ้นอย่างนี้หรอ เพราะว่ามันมันแยกไม่ได้ไง เอ้า พอใส่ลงไปหายเดือดเลย คือตอนนี้เราจะได้กินหรือยัง จะกินเนื้อนะคะ จิ้มซอสบูโกกิเบาๆ
ไหนเนื้อ
หลายคนนะชอบแบบดูไลฟ์แท็บใช่ไหม แล้วก็บอกพี่แท็บกินให้ดูหน่อยนะคะ ก็ดูคลิปกินไปแล้วกันนะ อืม นี่จิ้มพอนสึนะฮะ อืม มาเราจะจิ้มโคชูจัง จิ้มบูโกกิก่อนนะฮะแล้วก็จิ้มโคชูจังต่อ
อุ้ยโคจูจังด้วยเหรอ อุ้ย น่ากินมาก
อืม จะจุ่มลงไปแล้วนะคะ ตอนเด็กๆพ่อบอกว่าเนื้อจุ่มให้แบบหนึ่งสองสาม แล้วก็กินได้เลย
ห้าเลยเหรอ อร่อยเบอร์นั้น
พี่วินสั่งมาอีกห้าอันทุกคนที่นี่นะคะ
เขาชอบติดมัน
ดูดิ เนื้อคือแบบสีสวยมาก อันนี้เนื้อหรือหมูอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหมูติดมันนะทุกคน จุ่มหนึ่งสองสามขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวหูดับ
อันนั้นเนื้อขึ้นได้แล้วเจ๊
อ่ะขอเบอร์รี่
กราบขอบคุณค่ะ เมื่อคืนนอนละเมอกอดคุณนพรัก
ก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็หันไปแล้วก็ กูไม่ใช่ผัวมึง
เมื่อคืนละเมอกอด
เพื่อนจ้าเพื่อนเอง
คุณนบก็คือตักให้นะฮะ
เพื่อนรักสลับขั้วเหรอไม่ได้นะ
สลับขั้วด้วยนะผักชีเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มน้ำจิ้มอันนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบสีครีมครีม
ไม่ได้เลย ลีน
น้ำจิ้มงา ให้ดูเบคอนนะฮะจากที่สรุปแล้วนะ
อร่อยจริง
น้ำจิ้มที่เนี่ยน้ำจิ้มบูโกกิอร่อยสุดมันก็จะเป็นเหมือน soy sauce หวานๆ มึงหมูสามชั้นคือสุดมาก
เนาะอร่อยมาก
หมูสามชั้นอร่อยมากวันนี้นะคะเราก็กะว่าเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จอะแล้วเราอะจะไป
สวนสนุก
สวนสนุกนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปไหนเลย ครับกินแต่ผักกาดขาวอันนี้คือนั่งแบบ feel แฟนมากเลยนะฮะนี่เนื้อของเราเห็นไหมแล้วจิ้มบูโกกิ ซอสบูโกกิที่เนี่ยอร่อยสุดแล้ว ไม่จิ้ม
ก็คือที่เนี่ยที่ Nobluk เลือกมาเพราะว่า หนึ่งพันสองร้อย
อืม
คนรีวิวก็คือให้ สี่จุดแปด ดาวนะคะ เต็ม ห้า ดาว ซึ่งคนที่เนี่ยคือเขาจะ complain เก่งอยู่แล้วเขาจะให้ดาวยากมาก บางร้านคือแบบคือร้านที่อร่อยใน Yelp ก็คือ สามจุดห้า ดาวขึ้นไปก็อร่อยแล้ว แต่ว่าที่นี่ก็คือ สี่จุดแปด เลยจ้าสับๆ
เราได้ลงเนื้อไปเป็นก้อนๆนะฮะตรงนี้นี่จะเป็นเนื้อหมัก จิ้มพอนสึนิดหน่อย ที่นี่นะฮะต้องบอกว่าอาหารคุณภาพดีมากอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลที่เนี่ยเขาควบคุมมาตรฐานร้านอาหารด้วยคุณภาพไม่ดีก็ไม่ได้นะฮะก็โดนปิดเพราะว่าการที่จะเปิดร้านอาหารเนี่ยคือเขาก็จะต้องขอใบรับรองจากรัฐบาลก่อนรัฐบาลอ่ะจะออกใบให้ยากค่อนข้างยากนะที่เนี่ยแล้วเรื่องความสะอาดเขาก็ต้องคุมเพราะว่าถ้าเกิดมีลูกค้า complain เรื่องความสะอาดอ่ะก็โดนปิดร้านได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นคุณภาพอาหารก็คือดีอ่ะ อันนี้เนื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะเนื้อแบบไม่มีมันอ่ะ
ทำไม
นี่เนื้อแบบเน้นๆอ่ะเดี๋ยวจะสั่งวากิวมาอีกสักสองเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวากิวอ่ะคืออันไหนกินกันแบบรวดเร็วมากสายฟ้าฟาด
แล้วเราสั่งกันเยอะมากนะ
สั่งเยอะ ดูนะคะอันนี้เป็นวากิว ribeye นะคะซึ่งแบบมันแทรกสุดๆนะนี่เป็นวากิว shoulder นะคะอันนี้จะไม่มันเท่าแต่ก็คือแทบชอบทั้งสองอันเลยใครถามว่ามาทริปนี้น้ำหนักขึ้นไหมไม่ขึ้นนะคะน่าจะลดด้วยเพราะว่ามาทริปนี้ไม่อ้วนขึ้นเพราะว่าเราเดินเยอะมากทุกคนเดินแบบเดินจริงจังอะ เดินจนเท้าแบบแตกอะ
แต่ฉันเดินทั้งสองเลย
วากิวที่นี่คือดีมาก หนึ่งสองสามขึ้น โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังว่าร้านเนี้ยอะไรรอดอะไรไม่รอดนะจ๊ะ ฟินนะคุณนพ มือนี้คือฟินเนาะ
ไม่ได้กินน้ำก๊อกเลยอะ
น้ำเย็นชื่นใจ
น้ำไม่มีน้ำไม่มีกลิ่นอัลคาไลน์
เมนูที่พี่วินสั่งมาน่ากินมากเลยนะคะทุกคน มันก็คือ scallop อะไรสักอย่าง นี่ค่ะ Yellowtail ยูสุ นี่วากิวของเรานะคะจ้า ต้องบอกเลยว่าเนื้อวากิวเรากินกันเป็นแบบสิบถาดนะวันนี้ทุกคน คุณนบก็คือ อิ่มแล้วใช่ไหมคะพี่วินกับคุณนบ
มาก
กินเป็นสิบถาดแบบนี้คำสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเนื้อวากิวเช่นเดิมไม่ผิดหวังจริงๆวันนี้ แถมผักเล็กน้อย มาแล้วนะคะบิลแค่เก้าสิบเหรียญทุกคนก็คือคนละสามสิบเท่านั้นนะคะโอเคตอนนี้นะคะก็คือกินเสร็จแล้วนะคะซึ่งต้องบอกร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แนะนำอีกหนึ่งร้านเลยที่ลาสเวกัสนะคะร้านชื่อนาเบะฮอตพอตนะคะอร่อยมากๆใช่ไหมคุณนบ
อร่อยมากๆ
อาหารสดน้ำจิ้มดีนะคะแล้วก็เนื้อโคตรดีใครที่มาลาสเวกัสก็อยากให้มาลองนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย